เฮ้ย GRB อีหยังน้อ GRB อีหยังใช่ไหมนะคะ GRB ตัว G มันคือ gender ความชอบเพศสภาวะของตัวเองใช่ไหมคะ เราอยากเป็นอะไรถูกไหมคะ เราก็แสดงออกลักษณะนั้นเนอะอันนี้ตัว G นะคะ gender responsive ตัว R ตัว R R ก็คือการตอบสนองความต้องการนะคะ ซึ่งแน่นอนเราอยู่ในพื้นที่เทศบาลนคร มันมีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ที่ท้องถิ่นเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ความต้องการของพลเมืองของตัวเองใช่ไหมคะ รวมถึงคนที่เข้ามาอยู่อาศัยอาจจะไม่ได้ย้ายไปเป็นบ้านไปด้วยแหละ แล้วก็จะมีประชากรแฝงใช่ไหมคะ ตัวสุดท้ายค่ะ B นะคะ นักวิเคราะห์นโยบายในที่นี้คุ้นชินกันดีเนาะนะคะ ก็คือเรื่องของงบประมาณ ความสำคัญของมันคือเรื่องงบประมาณเนี่ยแหละค่ะ แนวคิด GRB เนี่ยค่ะ มันเป็นแนวคิดที่ เชื่อว่านะคะ เวลารัฐจัดสรรงบประมาณนะคะ มันคือการจัดสรรผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดนะคะ เขาบอกว่าเวลาเนี่ยออกกฎหมายมาบอกว่าไอ้กฎหมายเนี่ยทุกคนต้องเท่าเทียมกันนะคะ กฎหมายระบุว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกัน คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่าสุดท้ายมันเท่าเทียมกันจริงๆหรือเปล่า นะคะ ในมิติของนักงบประมาณเขาบอกว่านี่ไงดูจากเงิน นะคะ ดูจากเงิน เงินของรัฐนะคะ เราไม่ได้พูดหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแล้วตอนนี้นะคะ เราพูดภาพรวมนะคะ เงินของรัฐ จัดสรรให้ใคร แสดงว่านี่ไงกลุ่มนั้นได้ประโยชน์ ซึ่งหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนน่ะมันคือการที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไอ้คำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะค่ะ มันหมายถึงทุกๆคนนะคะ ทุกเพศ ทุกวัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเวทีวันนี้ค่ะคำว่า G เราจะไม่แปลว่าเพศสภาวะ แต่เราจะหมายถึงทุกเพศและทุกวัย นะคะ ทุกเพศทุกวัยมันคือใครล่ะ มันก็คือทุกคนเนาะ
สวัสดีค่ะหนอนน้อยใจอารีค่ะ ปราโมทศรีจุธรรมค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่กิจกรรมนะคะ ของสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลค่ะ ก็ กลุ่มที่พูดคุยก็คือกลุ่มของ สาธารณสุขนะคะ ก็คือจะคุยในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวโครงการที่เคยได้ทำผ่านมาว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่จะไปต่อยอดนะคะ ซึ่งเราก็ได้ลงความคิดเห็นในกลุ่มของเราก็คือเรื่องของวัยรุ่นวัยใสใส่ใจสุขภาพนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้มองถึงเรื่องของว่าเราเจอประเด็นปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเยาวชนที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีของเราอะค่ะ ก็เลยได้มีการระดมความคิดช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์และก็ตอบ สนองเรื่องของความต้องการของเยาวชนที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายกฤษดาวงศ์หาจักรนะครับรองประธานสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครอุบลราชธานีครับกลุ่มการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับก็ได้พูดคุยในเรื่องของประเด็นในส่วนของเด็กและเยาวชนนะครับก็คือประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของ การจัดการรับมือกับเด็กพิเศษที่ต้องรับมือกับเขาว่าจะต้องมีการรับมืออย่างไรจัดการอย่างไรแล้วก็จะมีการดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาได้อย่างไร
กับผมพันจ่าเอกธนกฤษแก้วกลึงกลมนักวิเคราะห์นโยบายและแผนกองยุทธศาสตร์เทศบาลนครอุบลราชธานีครับ ครับสำหรับ GRB นะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆเพศทุกๆวัยนะครับทุกๆเพศสภาวะนะครับร่วมในกิจกรรมโครงการต่างๆของ หน่วยงานนะครับ
ในมุมของเทศบาลนครนะคะก็ ดูทุกมิติตั้งแต่เด็กนะคะเด็กนักเรียนนะคะเยาวชนนะคะชุมชนผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียง หรือแม้กระทั่ง แอล จี บี ที คิว นะคะอันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ เนื่องจากเราดูทุกทุกทุกมุมเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีหน่วยงานนะคะมีงบประมาณหรือว่ามีกองทุนนะคะเข้ามาเพื่อที่จะเสริมเพื่อที่จะ ทำไปด้วยกันนะคะเพื่อให้แต่ละมุม ที่ยังขาดอยู่ให้สมบูรณ์ขึ้นให้ดียิ่งขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนหรือเพื่อทุกคนที่อยู่ในเทศบาลนครก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ
การที่เทศบาลนครนะคะเราจะเป็นพื้นที่ต้นแบบในการนำการจัดทำงบประมาณแบบ GRB มาใช้ในการตอบสนองความต้องการของพลเมืองนะคะนะคะเราจะเป็นพื้นที่นำร่องค่ะในการที่ไปสู่การเรียนรู้ของพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะนะคะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะมาร่วมมือกันนะคะทำให้เทศบาลนครเนี่ยสามารถตอบโจทย์คนทุกเพศทุกวัยได้อย่างแท้จริง